สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ พบกับผู้การดีดี้ MG KP Auto คลองหลวงแล้วนะคะ วันนี้ดีดี้จะมารีวิวรถ MG4 นะคะ วันนี้ส่งมอบกับคุณพี่กิติศักดิ์นะคะ คุณพี่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณพี่เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มารับรถใหม่นะคะ MG4 X สีขาวเนาะ
ครับ
สวยๆเลยกับโปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่ค่ะ
ครับ อ๋อก็ประทับใจครับผมครับก็ผู้จัดการแกก็จัดโปรให้เต็มที่เลยครับผม
ค่ะ โอเคค่ะคุณพี่เนาะจัดเต็มมากเลยนะคะค่ะ
ก็จัดเต็มครับ
แล้วก็ศูนย์ของเรา KP ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ใหญ่สุดแล้วนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะรถเราก็มีเยอะแล้วก็
ครับผม
ในศูนย์บริการมีครบครันเลยนะคะ ทั้งเป็นซ่อมสีซ่อมตัวถังนะคะ ตัวนี้เข้ามาใช้บริการได้เลยนะคะค่ะสำหรับคุณพี่กิติศักดิ์ก็ให้โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มมาก ส่วนลดของแถมนะคะ ตัวนี้ home charger ติดตั้งเดี๋ยวสำรวจให้อีกทีหนึ่งนะคะค่ะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวให้คุณพี่กิติศักดิ์แนะนำลูกค้ามาได้นะคะ ถ้าสนใจมีอีก
อ๋อครับ ก็เรียนเชิญเลยนะครับผู้จัดการดีๆก็บริการดีครับแล้วเคสของผมนี่ก็คือมาวันที่12ก็ได้มาปล่อยภายในเดือนครับผมฮะตอนนี้ก็ที่นี่มีรถมีจริงแล้วก็โปรโมชั่นให้จริงจัดเต็มจริงครับ
จ้ะ ค่ะ
เรียนเชิญครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครั
คุณพี่ค่ะ
บครับผมครับ
ถ้าสนใจก็ติดต่อผู้การดีๆได้นะคะแล้วก็ที่ KP Auto คลองหลวงมีรถส่งมอบนะคะ มีทุกสีทุกคันทุกรุ่นได้เลยนะคะค่ะสนใจผู้การดีๆติดต่อได้ค่ะ 0955077442 ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่กิติศักดิ์มากๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ยินดีรับใช้นะคะ ทั้งก่อนและหลังการขายเดี๋ยวเราบริการกันเต็มที่เลยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตนะคะ ลาท่านผู้ ให้ลูกค้ากดติดตามนะคะเพจ MG KP Auto คลองหลวงของเราด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ